สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ กระทรวงศึกษาธิการเตรียมจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งในพื้นที่ส่วนกลางและพื้นที่ศูนย์พักพิงค่ะ ศาสตราจารย์ดรนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการเตรียมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งกำหนดจัดงานขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนเด็กและเยาวชนให้มีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจตระหนักถึงความสำคัญของตนเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบระเบียบวินัยที่มีต่อตนเองและสังคมอีกทั้งมีความยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สำหรับการจัดกิจกรรมงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดเรียนดีมีคุณธรรมโดยการจัดงานนะคะจะแบ่งออกเป็น สี่ โซน โซนที่ หนึ่ง ได้แก่ Light of Wisdom แสงแห่งปัญญา โซนที่ สอง Creative Earth Lab ห้องทดลองโลกสร้างสรรค์ โซนที่ สาม Sufficiency for Happiness พอเพียงสร้างสุข และโซนที่ สี่ ค่ะ Small House in the Big Forest โซนบ้านเล็กในป่าใหญ่ ซึ่งแต่ละโซนก็จะมีกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ศาสตราจารย์ดรนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า ขอเชิญชวนน้องที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร หรือน้องที่เดินทางมาเที่ยวที่กรุงเทพมหานคร สามารถมาร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติได้ที่กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งในปีนี้จะมีกระทรวงต่างๆนะคะเข้ามาร่วมกันจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติที่กระทรวงศึกษาธิการด้วย ส่วนน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมในพื้นที่อยู่แล้ว โดยในปีนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.ได้แจ้งในที่ประชุมว่าจะมีการจัดกิจกรรมงานวันเด็กในศูนย์พักพิง โดยเชิญชวนส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ ร่วมจัดกิจกรรมในงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
วันเด็กก็เตรียมความพร้อมกันน่าจะ ขอฝากสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์เชิญชวน น้องๆถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่าเดินทางมาเที่ยวกรุงเทพพอดีก็เชิญที่กระทรวงศึกษา เราก็จะมีกระทรวงต่างๆมาจัดร่วมกับเราหลายกระทรวงด้วยกันแต่ถ้าน้องๆอยู่ที่ต่างจังหวัดเราก็จะมีการจัดอยู่ในแต่ละจังหวัดอยู่แล้วนะคะแล้วที่ทางสพฐ.จะจัดเพิ่มเติมแล้วก็ได้เรียนที่ประชุมให้ทราบไปก็คือจัดงานวันเด็กในศูนย์พักพิง ด้วยนะคะเราก็จะขอ การสนับสนุนถ้าหากว่าท่านใดอยากจะสมทบเพิ่มเติมของรางวัลที่เราจะไปจัดให้กับน้องๆในศูนย์พักพิงก็ยินดีนะคะ จะเป็นตัวกลางนำไปมอบให้น้องๆให้
สำหรับงานฉลองวันเด็กแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ จัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา บริเวณกระทรวงศึกษาธิการ โดยเรียนเชิญนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานเปิดงานในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ